ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการทำ anmation text นะครับ ก็ทำตัวอักษรแบบตัวอักษรเคลื่อนไหวนะครับ สำหรับตัวที่ทำอยู่ก็ เพิ่งทำเสร็จนะครับ แล้วก็ ลอง มา แนะนำกันเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว อาจจะลืมนะฮะไอตัวเนี้ยคือมันก็ทำไม่ยากนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ก็จะแนะนำสำหรับคนที่แบบ เพิ่งเริ่มฝึกกันจริงๆนะเพิ่ง เริ่มทำจริงๆนะครับ ก็ จะแนะนำ แบบง่ายๆ จะได้ไม่งงนะครับ คือจะไม่งงกันเลยนะครับ ก็จะแนะนำแบบสำหรับมือใหม่หัดทำจริงๆนะครับ ครับก็มาทำกันเลยนะนี้ผมใช้ Photoshop นะครับ CS6 ในการแนะนำ มาทำกันเลยนะครับคราวนี้ก็ขั้นแรกนะครับ ให้เรามาที่ตัวไฟล์นะครับ แล้วก็ New นะครับ ตัวนี้ผมเลือกไว้ 900 150 นะครับ แล้วก็ Resolution 72 ตัวนี้เป็น Transparent นะครับ Transparent หรือว่าใครจะใช้เป็นสีเลยก็ได้นะครับ มันก็จะวิธีการทำก็จะเหมือนกันนะครับอันนี้ก็โอเคนะครับ คราวนี้ตัวเนี้ยให้ปิดไปก่อนก็ได้นะครับ ก็มาที่ตัว timeline แล้วก็ปิดไปก่อนนะครับ ตอนนี้พอเราได้ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เลือกสีนะครับ ก็ ใครจะใช้สีไหนก็ได้นะครับ จะ ลองเปลี่ยนเป็นสีเขียวก็ได้นะ ก็โอเคนะครับ ให้มาคลิกที่ตัวนี้นะตัวแท็กนี้นะครับนะครับ horizontal tab tool นี่นะครับแล้วก็เลือกตัวอักษรนะครับ อันนี้ผมก็จะใช้ตัวอักษรเดิมนะครับ สีเขียวนะครับ แล้วก็กลางนะครับ เสร็จแล้วก็พิมพ์เลยนะครับ ผมก็จะพิมพ์ตัวเดิมนะครับ ก็จะพิมพ์ตัวเดิมนะ คราวนี้ว่าใครที่ใช้ตัว ไอ้ปุ่มที่ว่าใช้ตัวอักษรตัวใหญ่เนี่ยก็ให้ อย่าลืมติ๊กออกไปด้วยนะให้เป็นอักษรแบบธรรมดานะอันนี้คือพอพิมพ์ตัวใหญ่เสร็จแล้วก็ ติ๊กออกนะให้เป็นตัวอักษรธรรมดานะเพื่อเดี๋ยวเวลาเราใช้คีย์บอร์ด คำสั่งตัวอื่นๆเนี่ยมันจะได้แบบ ไม่ error นะครับเพราะบางทีมันใช้กันไม่ได้นะตัวใหญ่ตัวเล็ก เสร็จแล้วก็ ติ๊กถูกนะครับ คราวนี้ให้เรามาที่ตัวนี้ select นะครับ คลิกที่ตัว Alt นะหรือไม่ก็ Ctrl A ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วมาที่ตัวนี้เครื่องมือ Move Tool นี่นะครับแล้วก็ตั้งกลาง นะครับ ตัวนี้คือกลางเส้นนะครับตัวนี้คือ กลางของ หน้ากว้างส่วนตัวนี้ก็กลางของ หน้าตาแนวสูงนะครับมันจะมีอยู่2ตัวนะอันนี้ แนวสูงอันนี้แนวกว้างนะครับ คราวนี้เสร็จแล้วก็ให้เรา Ctrl D หรือไม่ก็มาที่ตัว Select นี่ก็ได้นะก็เห็นไหมครับตัวนี้ จะเป็น Ctrl D ก็คือ Deselect นะครับ อันนี้พอได้ตัวนี้เสร็จแล้วครับได้ตัวนี้เสร็จแล้ว ก็ให้เรา นับตัวอักษรเลยนะว่ามีกี่ตัว อันนี้ก็คือมี4 12 ตัวนะครับ12 ตัว ก็ ทำขึ้นไปเลยนะ Ctrl J ไปเลยนะ12 ครั้งนะ นับตัวนี้ด้วยนะนับตัวนี้ด้วย1แล้วก็ Ctrl J 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะครับ12ก็คือ11นะเพราะว่ามันนับรวมได้ตัวนี้ตัวแรกด้วยนะครับ คราวนี้ให้เรามาคลิกที่ตัวนี้นะครับแล้วก็ปิด ขึ้นไปนะ มาที่ตัว Windows นะครับเลือก Timeline นะ เดี๋ยวก็คลิกที่ตัวนี้ ตัวนี้เราไม่เอานะครับมันจะเยอะเรามาตัวนี้เลยตัวนี้เห็นไหมครับตัวนี้ มันจะเป็นแบบเฟรมนะครับ นะ Convert to Frame Animation นะครับตัวนี้ นะตัวนี้นะครับเสร็จแล้วให้เรามาที่ตัวนี้นะครับตัวนี้ คลิกที่นี่นะครับ Make Frame from Layer นะครับ เขาก็จะมีมาให้ทุกตัวนะครับทุกตัวคราวนี้ ให้เราพอเราปิดเป็นหมดเสร็จแล้วนะครับให้เราเปิดตัวนี้เอาไว้นะครับ คราวนี้ให้เรามาคลิกที่ตัวนี้ Horizontal Tattoo นี่นะเสร็จแล้วก็ให้เราทำการ ระบายสีมาที่ตัว L นะตัวหนึ่งนะครับเสร็จแล้วก็ delete ได้ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับให้เรามาที่ตัวที่2เสร็จแล้วก็ ให้เราไปตัวที่2นะครับเดี๋ยวก็คลิกตัวนี้ตัวที่2ด้วยนะครับ ทีนี้ก็ ตัวที่2นะครับ ก็ตัวที่2คือ O นะเสร็จแล้วก็ delete ทีนี้มาที่เฟรมที่3นะครับ ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับนะแล้วก็คลิกตัวนี้ ต่อไปก็ V นะครับ delete มาที่เฟรมที่4นะ ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็จะเป็น L O V นะครับเดี๋ยวก็ delete เสร็จแล้วก็เฟรมที่5นะครับ ทำไปเลยนะครับ ต่อไปก็ T 5ไปก็เฟรมที่6นะ คลิก T ไปก็ H Delete นะแล้วก็นี่ก็ตัวที่7นะ คลิกเพราะเวลาเราคลิกตรงนี้มันก็จะขึ้นตรงนี้ให้เราเพียงแต่คลิก ให้มันเป็นแถบสีแล้วเราก็ระบายเหมือนเดิม A นะ delete นะ ตัวนี้ก็ตัวที่8คลิกตรงนี้ THAI นะ delete ตัวที่9ตัวนี้ ก็ AL นะครับ delete ตัวที่10 L นะครับ แล้วก็ A นะครับ delete ตัวที่11 N นะครับ delete แล้วตัวที่12นะครับ ก็ครบนะครับตัวนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้ นะให้เรามาที่ตัวนี้ได้เลยนะตัวนี้นะ ลองกด play ดูนะครับ อันนี้เวลาเราเขาเรียก เนี่ยให้เราตั้งเวลานะครับแล้วก็ให้เราตั้งเวลาไว้ ว่ากี่นาทีก็ให้เรากดชิปนะกดชิปค้างไว้นะตรงนี้เลยนะ สัก1 วินาที เสร็จแล้วก็มาที่ตัวนี้ forever นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นตัว animation text นะครับ ก็จะเป็นการ เปิดขึ้นมาทีละตัวอักษรนะครับและตัวนี้เราสามารถที่จะตั้งให้มันช้ากว่านี้ก็ได้นะครับก็ มาที่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวก็ชิป นะกดชิปค้างไว้แล้วก็คลิกตัวนี้นะเดี๋ยวก็มาตัวนี้ เราสามารถที่จะเลือกให้มัน อันนี้ก็คือ5 วินาทีนะครับ เสร็จแล้วก็ลองเล่นดูอันนี้คือ5 วินาทีนะครับต่อ1นะครับ ครับวันนี้ผมก็แนะนำวิธีการ ทำ animation text แบบง่ายๆนะครับไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยว มันจะมีส่วนที่ว่าต่อเติมเนี่ย นะครับเดี๋ยวจะมาแนะนำกันอีกทีหนึ่งนะครับคราวนี้เวลาที่เราต้องการที่จะ เอาไว้เจ้าตัวเนี้ย เซฟนะครับเวลาที่เราต้องการที่จะเซฟตัวนี้นะครับ ก็ ให้เรานะครับมาที่ตัวนี้เลยตัวนี้ตัวไฟล์นะถ้าเราต้องการเซฟนะครับมาที่ตัวนี้นะครับ save for web นะครับตัวนี้นะ save for web คลิกเข้าไป เนี่ยนะครับ ก็ให้เราจัดรูปแบบอันนี้มันจะเป็น GIF อยู่แล้วนะครับ เป็น GIF อยู่แล้ว Present นะก็ตั้งชื่อไปนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ต้องเพิ่มเติมอะไรนะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดเซฟตัวนี้ได้เลยนะเสร็จแล้วเราก็ไปเปิดดูได้ที่ ใน คอมของเรานะครับ มันจะบอกที่อยู่ให้นะก็ไปเปิดที่คอมนะครับตอนนี้ผมก็จะไม่เซฟนะเพราะว่าไอ้ตัวนี้ทำให้ดูเฉยนะก็คือมาตรงนี้นะครับแล้วก็เซฟแล้วก็สามารถที่จะนำไปลงในเว็บหรือที่ไหนก็ได้นะ ก็วิธีก่อนจะเซฟหรือว่าอะไรเนี่ยก็ให้ จัดแต่งให้หมดนะสีของพื้นอะไรพวกนี้จะใส่สีเติมสีใส่เงาเติมเงาใส่ เขาเรียกตัวแสงวาบหรืออะไรเนี่ยแต่งให้เรียบร้อยนะแล้วก็เซฟออกไปนะครับครับวันนี้ผมก็แนะนำวิธีการ Text Animation พร้อมกับวิธีแนะนำวิธีการ เซฟนะครับสำหรับเว็บนะครับ Save for Web นะครับก็เราไปทำดูนะครับวันนี้ก็แนะนำไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ